สวัสดีครับผมโฟกัสกิตติคุณจากลูกทุ่งแมดแคทนะครับผมวันนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากทุกคนนะครับเป็นเพลงช้าเพลงแรกในชีวิตของผมเลยนะครับชื่อเพลงว่าตีห้าหน้าเซเว่นนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสามารถขอเพลงนี้ได้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าครับลูกทุ่งมหานครนะครับผมแล้วก็ฝากใน YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะปล่อย เอ็ม วี วันแรกนะครับผมทาง BPXMUSIC นะครับหรือว่าจะ search คำว่าตีห้าหน้าเซเว่นก็ได้นะครับแล้วก็พี่น้องชาวอีสานนะครับเดือนธันวาคมนี้นะครับเจอกันแน่นอนนะครับกับรถทัวร์นะครับตีห้าหน้าเซเว่นครับผมเจอกันครับเจ้าอยู่มองได้คิดฮอดเด ลา เวลาตีห้าตรงหน้าเซ เว่น บ่ทันบอกคักกะโอคักได้สิลมสิตายน้องบ่ฮู้บ่เห็น ยืนเซเวจนพอแสงตะเวน หลวงตามมา บิณฑบาต ครับผมกับฝากติดตามนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมได้ครับตีห้าหน้าเซเว่นนะครับขอกันหลายๆนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครครับ